ความพ่ายแพ้หาใช่เรื่องที่น่าอับอาย การไม่ต่อสู้ต่างหากที่เป็นเรื่องน่าอับอาย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนเก่าทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่องทายาทอสูรสงคราม ราวตอนต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดการเปลี่ยนแปลงของพื้นโลก ซึ่งดำเนินติดต่อกันยาวนานเป็นเวลา สาม ปี ทำให้สิ่งมีชีวิตและเครื่องอำนวยความสะดวกถูกทำลายแทบทั้งหมด มนุษย์จึงต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันใหม่ ตัวเอกของเราฮางาคุเรคาคุโงะ ชื่อที่มีความหมายว่าปลง หรือการเตรียมใจ กำลังฝึกอย่างหนักเพื่อเอาตัวรอดในโลกยุคใหม่ที่แสนจะโหดร้าย ร่วมกับพี่ชายของเขา ฮาราร่า ชื่อที่มีความหมายว่าร่วงโรย โดยมีพ่อของเขา โอโบโร เป็นอาจารย์ คาคุโงะกำลังฝึกต่อสู้กับหมียักษ์กลายพันธุ์ที่ฆ่าคนได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว ซึ่งถึงแม้คาคุโงะจะโจมตีมันได้ก่อน แต่เลือดของหมีตัวนี้กลับมีความเป็นกรดอย่างรุนแรง ถ้าเขาจู่โจมอย่างไม่ระวัง เขาก็จะต้องเสียโฉมไปด้วย แต่คาคุโงะก็ไม่แคร์ ถึงแม้จะเสียโฉมก็ไม่เป็นไร เพราะสำหรับเขาร่างกายก็เป็นแค่อุปกรณ์ที่มีไว้ใช้สำหรับปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงเท่านั้น พ่อของเขาถึงกับชื่นชมในความใจเด็ด แต่ฮาราร่าพี่ชายกลับไม่พอใจ ที่เป็นถึงคนของตระกูลฮางาคุเรทั้งที แค่เอาชนะสัตว์เดรัจฉานตัวเดียว ถึงกับต้องยอมเสียโฉม เขาก็เลยจะโชว์การเอาชนะแบบไร้บาดแผลให้ดู
Rupture! Fury! No need to be so crude. Spiral!
ฮาราร่าเอาชนะหมีได้ด้วยการโจมตีในครั้งแรก แต่เขาก็ยังตามไปซ้ำ ทั้งๆที่หมีมันแพ้ไปแล้ว โอโบโรก็เลยไม่พอใจในความซาดิสของลูกชายคนโต แต่ถึงอย่างไรทั้งคู่ก็แสดงฝีมือได้ดี พ่อของพวกเขาจึงเตรียมที่จะมอบบททดสอบสุดท้ายให้กับสองพี่น้อง โอโบโรได้ถามทั้งคู่ถึงวัตถุประสงค์ของการเรียนวิชาจู่โจมสังหาร และคำตอบของฮาราร่าก็คือเพื่อทำลายปีศาจในคราบมนุษย์ส่วนคำตอบของคาคุโงะก็คือเพื่อปกป้องมนุษย์ที่อ่อนแอกว่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าพอใจทั้งคู่ และเพื่อให้สองพี่น้องสามารถทำภารกิจของตัวเองได้สำเร็จลุล่วง ไม่ต้องไปตายอย่างหมาข้างถนนในโลกที่โหดร้ายเช่นนี้ โอโบโรก็เลยจะมอบของขวัญจบการศึกษาให้กับพวกเขาทั้งสองคน ของขวัญนนั้นก็คือชุดเกราะเพิ่มพลังพิเศษ ฮาราร่าได้รับคาซึมิ ส่วนคาคุโงะได้รับซีโร่ชุดเกราะสองชุดนี้มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง สองพี่น้องจะทำให้ชุดเกราะนี้ยอมรับพวกเขาได้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทั้งสองคนแล้ว ตัดมาที่นิวโตเกียวเขตที่สี่ ตอนนี้โลกเต็มไปด้วยมลพิษ สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติถือว่าเป็นเรื่องที่หายากมาก แต่ก็ยังอุตส่าห์มีดอกไม้ดอกหนึ่งงอกขึ้นมา คู่รักคู่หนึ่งที่มาเห็นเข้าก็เลยประทับใจมากในความแข็งแกร่งและงดงามของธรรมชาติ แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังมีโมเมนต์ดีๆกันอยู่ หญิงสาวตัวใหญ่คนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าฮามุโกะ เธอถูกใจชายหนุ่ม เธอก็เลยกำจัดแฟนสาวของเขาไปให้พ้นทาง จากนั้นเธอก็ลักพาตัวชายหนุ่มไป สาวร่างยักษ์จูบเขาอย่างดูดดื่ม จนหนังหน้าของเขาถึงกับหลุดติดปากของเธอออกมาเลย คู่รักสองคนนี้เป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมเงียคุจูจิที่แปลว่ากางเขนกลับหัวซึ่งเป็นโรงเรียนที่คาคุโงะจะย้ายเข้ามาเรียนพอดีเนื่องจากคาคุโงะเพิ่งย้ายมาใหม่สารวัตรนักเรียนยังไม่คุ้นหน้าพวกเขาก็เลยออกมาต้อนรับเพราะยุคสมัยนี้มันอันตรายมากแม้แต่สารวัตรนักเรียนก็ยังต้องพกอาวุธเพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรูภายนอกและพอแก๊งสารวัตรนักเรียนติดอาวุธรู้ว่าคาคุโงะเป็นนักเรียนใหม่พวกเขาก็ปล่อยผ่านไปในชั้นเรียนคาคุโงะถูกอาจารย์สั่งให้ไปนั่งข้างโฮริเอะสาวน้อยโบยักษ์และสาวน้อยโบยักษ์ก็ประทับใจในบุคลิกที่จริงจังของนักเรียนใหม่คนนี้ตั้งแต่แรกเห็นแต่คนที่ไม่ประทับใจก็คือฮาโอกะเพราะเขาแอบชอบโฮริเอะใครก็ตามที่มานั่งข้างสาวน้อยโบยักษ์ก็จะถูกเขาแกล้งจนอยู่ไม่ได้ทุกรายไปแต่คาคุโงะก็ไม่หวั่นฮาโอกะก็เลยยิ่งหมั่นไส้แล้วลากเขามาอัดนอกอาคารพอนักเลงบอกนักเรียนใหม่ว่าแม่โบยักษ์เป็นของของเขาคาคุโงะก็เลยโต้ตอบกลับไปว่าไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกมนุษย์ว่าเป็นสิ่งของฮาโอกะก็เลยฟิวขาดแล้วก็ซัดเข้าให้แต่คาคุโงะก็ไม่โต้ตอบจนโฮริเอะต้องมาห้ามจนเพื่อนๆคนอื่นดูแคลนว่าพูดจาเหมือนจะห้าวแต่จริงๆแล้วเป็นแค่คนแย่ๆหลังเลิกเรียนนักเรียนที่อยู่บ้านใกล้กันก็จับกลุ่มกันกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยโฮริเอะกลับบ้านกับฮาโอกะและก็เพื่อนนักเรียนชายอีกสองคนฮามุโกะเห็นเข้าก็เลยหมั่นไส้ว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวแท้ๆดันควงผู้ชายตั้งสามคนธิดาช้างน้ำก็เลยบุกเข้ามาจู่โจม
It's a monster! Calling your queen a monster!
ผีเสื้อสมุทรตัวนี้แรงเยอะมากโฮริเอะคิดว่าตัวเองคงจะไม่รอดแต่แล้วก็ได้มีใครบางคนมาช่วยเธอเอาไว้ ชายในชุดเกราะปริศนาบอกให้สาวน้อยโบใหญ่รีบหนีไปเธอก็เลยจำเสียงเขาได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงของนักเรียนใหม่คาคุโงะนั่นเองคาคุโงะไม่อยากจะทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเขาก็เลยฉีดยาสลบมหากาฬใส่ปากของฮามุโกะ เป็นยาสลบที่จะทำให้ช้างหลับไปได้สามวันแต่ฮามุโกะหลับไปแค่สามนาทีนักเรียนใหม่ใส่ชุดเกราะก็เลยสงสัยว่าธิดาช้างน้ำตัวนี้อาจจะไม่ใช่คนซึ่งมันก็คงจะไม่ใช่คนจริงๆเพราะคนที่ไหนจะงอกหนามที่หลังแล้วก็พ่นไฟได้
Let me give you a taste of my love!
และเมื่อรู้ว่าคู่ต่อสู้ไม่ใช่คนคาคุโงะก็ไม่เกรงใจ คาคุโงะต่อยเข้าไปอย่างจังที่ท้องจนฮามุโกะถึงกับอ้วกพุ่ง อ้วกของมันเต็มไปด้วยเศษซากกระดูกของมนุษย์หนึ่งในนั้นก็คือชายหนุ่มที่มันเพิ่งกินเข้าไปเขายังพอมีสติอยู่แต่ร่างกายส่วนใหญ่ถูกย่อยสลายไปแล้วเขาก็เลยบ่นออกมาว่าหนาวโฮริเอะจำเสียงเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเธอได้เธอก็เลยเข้าไปกอดเขาเพื่อให้ความอบอุ่นยังไงซะเพื่อนของเธอก็คงไม่รอดแต่อย่างน้อยๆเขาจะได้จากไปอย่างสบายคาคุโงะที่เก๊กใส่โฮริเอะมาตลอดเห็นเข้าถึงกับประทับใจในความอ่อนโยนแต่ถึงจะโดนไปหนักขนาดนี้ฮามุโกะก็ยังไม่ตาย
I'm starving for love!
คาคุโงะก็เลยเอาจริงเปลี่ยนชุดเกราะเป็นโหมดเผด็จศึก
Zero form complete!
แล้วก็ใช้ลูกเตะสลาตันซัดเข้าไปที่หัวของฮามุโกะเข้าอย่างจัง
Zero outcome!
คราวนี้ฮามุโกะก็เลยจอดสนิท หลังจากจัดการกับผีเสื้อสมุทรเสร็จ คาคุโงะก็บอกให้ทุกคนรีบกลับบ้าน เพราะถ้าดึกไปยิ่งกว่านี้มันจะยิ่งอันตราย แต่สาวโบใหญ่ใจบุญยังไม่ยอมกลับ เพราะเธออยากจะจัดการกับศพของเพื่อนเธอให้เรียบร้อยซะก่อน คาคุโงะก็เลยจัดการฌาปนกิจให้ จากนั้นคาคุโงะก็อาศัยจังหวะที่คนอื่นกำลังสนใจอยู่กับกองเพลิง รีบวิ่งกลับบ้านไป เขาก็เลยไม่ทันสังเกตว่ายังมีอมนุษย์อีกตัวหนึ่งที่อยู่แถวนั้นด้วย แต่ก็โชคดีที่อมนุษย์ตัวนี้มันมาแค่สังเกตการณ์ซึ่งมันก็แทบจะไม่เชื่อสายตาว่าจะมีใครหรืออะไรมาทำลายปีศาจสงครามที่มันสร้างขึ้นมาได้ ตาแก่คนนี้เป็นใคร ปีศาจสงครามพวกนี้มาจากไหน และตอนนี้ฮาราร่ากำลังทำอะไรอยู่ ค้นหาคำตอบเหล่านี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ